จังหวัดสระแก้ว ดินแดนแห่งประตูสู่อาเซียน เมืองแห่งรอยยิ้ม ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความงดงามของผู้คน ที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ประชาชนทุกคน ทุกช่วงวัย ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เรามุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การส่งเสริมทักษะดิจิทัล การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในทุกพื้นที่ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน และภาคประชาชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว จึงเป็นพลังสำคัญในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของประชาชนให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ภายใต้การนำของนางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว เราเดินหน้าขับเคลื่อนพันธกิจตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกคนคือผู้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนสระแก้ว
ทุกคำสอนอยู่ในหัวใจ มองไปข้างหน้าอนาคตชัดเจน ทุกคนมี